สวัสดีค่ะทุกคน อ่า อันนี้ มาแล้ว คือโรง บอนกระดาษด่างบอนช้าง แล้วแต่ไม้ไม้แหล่ๆทั้งหลายแหล่ เดี๋ยวเราขอปิดโรงเรือนเขาก่อนนะคะ เข้าเราต้องปิดด้วยค่ะกันแมลง โอเคนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่คือต้นแม่ทั้งหมดค่ะ อารุจะไล่ไปทีละแถวนะคะ บอนกระดาษด่างขาว ช้างด่างเหลือง เอ้ยบอเอ้ยไม่ใช่บอนกระดาษด่างขาว ช้างขาว แล้วก็ช้างเหลือง ถ้าต้นไหนฮารุบอกชื่อผิด โปรดให้อภัยด้วยนะคะ เพราะมือใหม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีใครไม่มีใครตามมาด้วยค่ะ เพราะเขากำลังไลฟ์สดขายต้นไม้กันอยู่ นี่นะคะ คนดูใบ ดูความงามของใบ โอ้ น้ำหยดฝนหยดใส่หัว ฮารุจะถ่ายแบบเรียวๆนะคะ ความงามของใบ เนี่ยค่ะ ถ้าใบ ถ้าใบขาวหาบมากก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือเหลืองจริงๆค่ะ เหลืองมาก นี่ทุกคนถ้าเลือกเลือกอย่างนี้นะคะ ลายสเตียอย่างนี้ค่ะ หรือว่าลาย ลายวากิวอะไรพวกนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือแม่ช้างทั้งหลายที่เขาเอาไว้ทำจำนวนค่ะ ดู แล้วทุกคนดูต้น โอ้ ติดกล้อง ทุกคนดูต้น เนี่ยค่ะ มีลูกด้วยที่ต้น แต่พี่เขาทำจำนวนไว้เยอะแล้วค่ะ เพราะว่าพี่เขามีเยอะมาก พี่นกมีเยอะมาก อันนี้นะคะ ช้าง แต่ละแพนไปทางนี้ปุ๊บ พวกนี้เป็นพวกอ่า ไม้สวยงาม พวกพิงค์สปอร์ต พวกอะไรไม่รู้ค่ะที่เป็นสีชมพูชมพูอ่ะ คือมีจำหน่ายหมดนะคะ มีทุกอย่างค่ะ อย่างที่ฮารุบอกไม่มีผิดอะค่ะ มีทุกอย่าง ทุกอย่างทุกชนิดของไม้ด่างไม้แล ไม่ทุกทุกอย่างอะ ไม่ว่าจะเป็นอโลโคโล ซิงโคเนียม บอนสี อ่า ทุกอย่างเลยค่ะ ทุกอย่าง อโกนิมา ทุกอย่างมีหมดค่ะ ส่วนนี้มีหมด มีครบทุกอย่าง ไม้ด่าง ไม้เทพ ไม้แล ราคาหลักหมื่น หลักแสน หลักล้านที่เขาได้มาต้นๆ มีหมดค่ะ อ่า รู้ความชมตัวนี้ เดี๋ยวรู้ว่าอาจจะต้องตัดเป็นคลิปสั้นๆนะคะทุกคน จะได้ชมความสวยความงามกันได้แบบ ได้ทั่วถึง ได้ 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 ได้นี่หน่อยค่ะ เพราะว่าถ้าคลิปยาวๆอ่ะ ทุกคนจะ อาจจะไม่มีเวลาดู อาจจะไม่มีเวลาชมความสวยได้เยอะ นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือ อืม ฮารุอาจจะไม่ได้บอกชื่อนะคะ อันนี้น่าจะเป็นพินนาคด่าง ใช่ อันนี้พินนาค ฮารุพอเริ่มเพิ่มจะรู้แล้ว อืม มีมอสจูโน่อะไรของเขาก็ไม่รู้ค่ะ ที่เขารู้ไม่จำชื่อไม่ได้นี่พาราโซ นี่ ไม้ดงไม้ดำมีบอลเขาปลูกรวมๆกันนะคะทุกคน ปลูกไว้รวมๆกันปลูกลงดินไว้รวมๆกันอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกไว้รวมๆกันหมดเลยค่ะนี่แล้วก็นี่อันนี้ช้างอีก ช้างอีกแถวหนึ่ง เดี๋ยวฮารุจะให้ดูนะคะ ว่ามันโรงเรือนเขาใหญ่แค่ไหน อันนี้คือเดินได้แค่แถวเดียวเองนะคะ นี่ช้างอันนี้บอนเสือพาน บอนเสือพานมีฝั่งนี้ด้วยอันนี้ก็ช้างทั้งหมดเลยค่ะ ช้างหมดเลยค่ะอันนี้ฝั่งนู้นนะคะฮารุอาจจะไม่เดินถึงนะคะ นี่ค่ะ จะมีฝั่งนี้อันนี้โดนฮารุเดินฝั่งนี้ก่อน นี่ นี่ค่ะ อันนี้ค่ะ ถ้าอย่างเงี้ยค่ะอย่าเลือกนะคะ ตายค่ะ ตายค่ะที่เป็นเผือกเยอะๆค่ะตายค่ะไม่รอดค่ะเนี่ยค่ะ แนะนำเลยนะคะไม่ว่าจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยยังมีโอกาสเพราะว่าใบใหม่เขาหลอดใหม่เขาขึ้นมาเนี่ยเขาไม่เผือกแต่ใบเนี้ยยังไงเขาก็ต้องทิ้งเพราะเป็นใบใหม่ใบเก่าเขาต้องทิ้ง แต่ว่าถ้าอันนี้เป็นเผือก ใบนี้เป็นเผือกแล้วใบต่อไปเผือกอีกโอกาสรอดยากค่ะ โอกาสรอดยากมากถ้าจะเลือกซื้อช้างหรือซื้อไม้อะไรที่เป็นไม้ด่าง อย่าเลือกที่มันเป็นเผือก เพราะว่ามันจะตาย เนี่ยค่ะอันนี้ก็ช้างอีกอันหนึ่งแถวหนึ่ง ส่วนอันนี้น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่ไทคอนน่าจะเป็นไทคอน หรืออัลโบนะคะถ้าฮารุบอกชื่อผิด ฮารุขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าฮารุยังยังทำความรู้จักไม้พวกนี้ ไม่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 ดีพอยังไม่มากยังมีความรู้เรื่องไม้พวกนี้ไม่มากพอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮารุเป็นคนที่ขี้ลืม ส่วนฝั่งนู้นจะจะเป็น พาเลโซทั้งหลาย เราจะแพนกล้องให้ดูนะคะ เดี๋ยวฮารุจบฝั่งนี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวฮารุจะให้ดูว่าโรงเรือนใหญ่ขนาดไหนโอเคค่ะสวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ